แล้วก็ล่าสุดที่มีการพูดคุยกันเรื่องของรัฐบาลเฉพาะกาลนะคะ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็ออกมาแสดงความเห็นในเรื่องนี้ค่ะ โดยระบุว่ารัฐบาลเฉพาะกาลที่วุฒิสภากำลังมีการดำเนินการ มีอำนาจบริหารประเทศไม่ต่างไม่ต่างจากรัฐบาลรักษาการนะคะ แต่ก็เชื่อว่าการเลือกตั้งนั้นก็ยังคงเป็นทางออกที่ดีที่สุด นายชัชชาติสิทธิพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้ตั้งข้อสังเกตถึงแนวทางรัฐบาลเฉพาะกาลที่สมาชิกวุฒิสภาได้รวบรวมความเห็นจากหน่วยงานต่างๆว่าภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันอำนาจในการบริหารราชการแผ่นดินไม่ต่างจากรัฐบาลรักษาการเนื่องจากข้อจำกัดในการอนุมัติและเห็นชอบโครงการงบประมาณต่างๆก็ต้องไม่ผูกพันกับรัฐบาลชุดต่อไปและต้องทำหน้าที่ได้เพียงสองเดือนเพื่อที่จะนำไปสู่การเลือกตั้งเช่นกัน นายชัชชาติกล่าวอีกว่าโดยส่วนตัวนั้นก็เชื่อว่ารัฐบาลเฉพาะกาลจะแก้ปัญหาได้เพียงแค่การลดความขัดแย้งทางการเมืองเท่านั้นหากมีการยกเว้นการใช้รัฐธรรมนูญก็เท่ากับว่าเป็นการฉีกรัฐธรรมนูญดังนั้นรัฐบาลรักษาการซึ่งทุกคนได้ถวายสัตย์เพื่อปกป้องรัฐธรรมนูญ จะคิดนอกกรอบหรือจะปฏิบัตินอกกฎหมายไม่ได้และหากต้องการให้คณะรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่นั้นก็พร้อมรับคำสั่งแต่ตราบใดที่ยังรับเงินเดือนก็ต้องทำงานให้กับประชาชนต่อไป นายชัชชาติยังเชื่อว่าการเลือกตั้งยังคงเป็นทางออกที่ดีที่สุดแม้จะไม่ได้เป็นคนดีที่สุดแต่จะเป็นวิธีลดความขัดแย้งได้ดีที่สุดในขณะนี้เช่นกัน ทั้งนี้จากความวุ่นวายทางการเมืองก็ได้ส่งผลกระทบให้กระทรวงคมนาคมต้องมีการชะลอการดำเนินการโครงการต่างๆทั้งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และการจัดทำงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยคิดเป็นมูลค่าสูงถึง หกแสนล้านบาท ขณะที่ทางด้านพลโทภราดรพัฒนาถาบุตรที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเปิดเผยผ่านรายการเจาะลึกทั่วไทยทางสถานีโทรทัศน์ Spring News โดยเชื่อว่าการออกแถลงการเจ็ดข้อของผู้บัญชาการทหารบกแค่ป้องปรามไม่ให้เกิดเหตุรุนแรงและอาจต้องใช้เครื่องมือมากขึ้นแต่รัฐบาลก็ยังวางใจผู้บัญชาการทหารบกจะไม่ประกาศใช้กฎอัยการศึกในขณะนี้ เพราะพระราชบัญญัติความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเพียงพอสำหรับสถานการณ์ปัจจุบันหรือหากต้องขยับไปถึงการใช้พระราชกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉินทุกฝ่ายรวมทั้งทหารก็ต้องร่วมมือกันภายใต้การยอมรับในระดับสากลด้วย